ครับมาดูป่าที่ปลูกกันได้ สี่เดือนนะครับ นี่นะครับ สี่เดือน ประมาณ สี่เดือนครับ ประมาณนี้ สี่ห้าเดือนเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ ประมาณสี่เดือนนี่แหละครับ ที่ปลูกนะครับจะมีสัก นะครับสักนี่จะโตเพื่อนหน่อย สักชุดข้างบนนี้นะครับร้อยต้น ร้อยต้นนี้จะเป็น จะเป็นเสียบรากนะครับ เสียบรากเสียบเงานะครับ จะมีต้นต้นที่สมบูรณ์สมบูรณ์หน่อยนู่นเลยนะครับใต้ร่มไม้นู่นนะครับ น่าจะสูงประมาณ บางต้นก็สองเมตรเมตรกว่านะครับต้นที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ก็นี่ครับ น่าจะตอนที่เอามาไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับเพราะว่ามี หลายๆต้นไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ก็ น่าจะประมาณฟุตหนึ่ง นะครับเดี๋ยวนะครับ ต้นก็ใหญ่แล้วนะครับ ต้นใหญ่แล้ว นี้ชุดนี้จะเป็น เสียบรากเสียบเงาทั้งหมดเลยนะครับ ไปดูต้นใหญ่ๆกันครับ อ่าชุดนี้จะโตกว่าเพื่อนเลยนะครับ น่าจะ น่าจะเกิดจาก ได้อยู่ตรงร่มตรงนี้มันเป็น มันเป็นไอเลี้ยงไก่ เป็นคอกนะครับเป็นคอกไก่ นะเป็นเล้า ไก่เก่านะครับน่าจะ ได้ปุ๋ยด้วยนะฮะ แต่ก็ไม่ไม่ทุกต้นนะครับ ไม่ทุกต้น มีแค่บางต้นนะครับอาจจะเป็นต้นที่สมบูรณ์ ตอนเอามานะครับ ตอนนี้เป็น เสียบรากครับ ก็ ก็จะมี ที่เป็น ก้าเมล็ดก็มีนะครับ ก้าเมล็ดจะอยู่ข้างล่างนะครับ อีกประมาณร้อยกว่าต้น แต่ต้นนั้นยังไม่ยังยังไม่ค่อยโตนะครับ น่าจะได้สักประมาณ ยี่สิบเซนประมาณนี้อยู่ข้างล่างนะครับ ก็จะมีต้นอื่นๆนะครับ อันนี้อายุเท่ากันนะครับปลูกเท่าๆกัน อันนี้เป็น มะค่า นะครับใช่ไหม นะครับ ก็ที่ผมปลูกก็จะมี ต้น สักมะค่าโมง นะครับ พยุง นะครับ อะไรอ่ะ มีอะไรบ้างนะครับมีมะค่าพยุง ต้นสัก นะครับประดู นะครับที่ปลูก พวกนั้นจะยังยังไม่ค่อยโตนะครับ ยางนาก็มีนะครับยางนายิ่งยิ่งยิ่งยังไม่ค่อยโตเราไปดูยางนาครับ อ่านี่ยางนาครับปลูกพร้อมกันนะครับปลูกพร้อมๆกัน นี่ครับ ก็แตกยอดแล้ว นะครับแตกยอดแล้ว ยางนา ประมาณสี่เดือนนะครับ ด้านล่างก็น่าจะประมาณสามเดือนครับเพราะปลูกทีหลังด้านบน นะครับ ครับ ยางนา ไม่ค่อย ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับยางนาน่าจะได้สักประมาณ เกือบฟุตแล้วนะครับ เทียบกันกับ สักนะครับ สักจะโตเยอะกว่าแต่ก็บาง ต้นก็ไม่โตนะดูครับเรียงกันขึ้นเลยนะครับ สักผมปลูกประมาณ ที่เป็นเสียบรากนี่ประมาณ ประมาณร้อยห้าสิบต้นนี่แหละนะครับร้อยห้าสิบร้อยหกสิบ แล้วก็จะมี เพาะเมล็ดอีก ร้อยกว่าต้นเหมือนกันประมาณนี้ มะฮอกกานีก็มีนะครับมะฮอกกานีอีกเล็กน้อย ที่ปนมานะครับ อันนี้เป็นต้น ต้นแดง นะครับไม้แดง นะครับก็ยังไม่โตเท่าไหร่ ก็น่าจะฟื้นแล้วนะครับ อ่าอันนี้เป็นสักเมล็ดนะครับ นี่ครับยังไม่ยังไม่โตเท่าไหร่ครับ สักเมล็ด นะครับนี่คือสักเมล็ดครับ อันนี้น่าจะปลูกทีหลังกับข้างบนประมาณเดือนหนึ่งฮะตัวนี้น่าจะประมาณ สามเดือน นะครับทั้งหมดเลย ก็จะยังไม่ค่อยเห็น ต้นเท่าไหร่นะครับ พ้นหญ้าขึ้นมาแล้วนะครับ มีปลูกไม้กินฝั่งนู้นด้วยนะครับ นี่เป็นกล้วยแล้วก็มีพวกผลไม้อีกนะครับ อย่างละสี่ห้าต้นนะครับ ป่านี้ก็ ทั้งหมดก็ประมาณ ให้ผมไม่รู้พื้นที่นะฮะ ผม ลืมคำนวณ ให้ประมาณสี่ไร่ประมาณนี้แหละครับผมปลูกสองคูณสองนะครับ ผมปลูกสองคูณสอง ใช้เบี้ยไปทั้งหมดก็ประมาณ เอ่อแปดร้อยต้นประมาณนี้ครับ ต้นใหญ่ก็ใหญ่ครับต้นเล็กก็เล็กเล็กเนี่ย ผมตัดหญ้า ตัดหญ้า เดือนละสองครั้งครับวันนี้ก็มาตัดหญ้าอีกนิดหน่อย ช่วงว่างๆก็มาตัดครับ มาดูมะฮอกกานีครับ มะฮอกกานีนี่ ไหนครับนี่ครับอยู่ตรงนี้ โอ้ยังไม่โตเลยนะ ฮะ ตามสภาพครับ ปลูกหลายชนิดเลยครับ รวมๆกันไม่ได้ปลูกอย่างเดียวครับ เอาให้เหมือนเหมือนป่า แต่ก็ปลูกเป็นโซนอยู่นะเป็นกลุ่มอยู่ อย่างละโซนละสามร้อยสองร้อย นะครับตามพัน ก็คิดว่านะ ก็ อีกสักยี่สิบสามสิบปีนะครับคงจะโต นะครับว่างๆก็มาตัดหญ้าครับ ไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าครับ อันตรายตัวเอง ก็เลยไม่ใช้ ตัดหญ้าเล่นไปครับ เขียนครับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ครับ ก็ที่ผมปักหลักนะครับเห็นไหมครับ อันนี้เวลาตัดหญ้ามันจะได้ไม่ ตัดต้นครับ ตัดต้นไม้เรา จะได้เห็นเพราะ บางต้นมันเล็กไม่พ้นหญ้าเราเลยไม่เห็นแต่นี้ก็ยังตัดไปหลายต้นแล้วนะครับ ก็ปลูกช่วงก่อนหน้าฝนนะครับ ก็คงว่าแล้งนี้น่าจะ น่าจะรอด สักเท่าไหร่ก็คอยดู นะครับว่าแล้งนี้จะ ไม้สักข้างบนน่าจะรอดแล้วนะครับ แต่ไม้ข้างล่างนี้อย่างที่ยังเล็กๆอยู่ก็ มาลุ้นกันว่าแล้งนี้จะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าที่ของผมไม่มันไม่มี แหล่งน้ำเลยครับ ไม่มีแหล่งน้ำใกล้ๆเลย ก็ว่าจะขุดสระอยู่ยังยัง หางบประมาณก่อนนะครับ ตอนนี้ก็มาลุ้นกันว่า แล้งนี้ จะรอดพ้นไป สักเท่าไหร่นะครับค่อยมาดูกันนะครับคลิปนี้เท่านี้ครับ